ชาวบ้านเก็บเห็ดตามฤดูกาลจากป่าโคกหินลาดนะคะ มาวางขายเป็นจำนวนมาก สร้างรายได้วันละ 500-1000 บาทค่ะ ที่ตลาดเห็ดข้างทางบ้านหนองคูตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ระหว่างถนนสายมหาสารคามวาปีปทุม ชาวบ้านนำเห็ดจากป่าโคกหินลาดที่ออกตามฤดูกาลมาวางขายเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหลากหลายชนิด เช่น เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดเผาะ เห็ดแดง เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีพืชผักที่ปลูกในครัวเรือน เช่น มะเขือพวง ถั่วฝักยาว หน่อไม้ออกมาวางขาย เพื่อให้ประชาชนที่สัญจรไปมาได้ซื้อไปประกอบอาหาร ชาวบ้านบางรายนะคะ มีรายได้จากการขายเห็ดและอาหารพื้นบ้านค่อนข้างสูง บางวันขายได้ไม่ต่ำกว่า 500-1000 บาท ตามความสามารถของแต่ละคนที่เก็บมาได้ ช่วงนี้นะคะในพื้นที่มหาสารคามนะคะ เริ่มที่จะมีฝนตก ส่งผลดีต่อการเติบโตของเห็ดชนิดต่างๆ ทำให้มีชาวบ้านออกไปหาเก็บเห็ดในป่า ซึ่งเป็นป่าที่มีต้นไม้ประเภทไม้เต็งไม้รัง ทำให้เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้เห็ดเผาะ เห็ดผึ้ง และเห็ดชนิดอื่นๆนะคะ เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยชาวบ้านจะไปส่องไฟเก็บเห็ดตอนกลางคืน จากนั้นก็นำมาส่งขายให้กับแม่ค้าเพื่อวางขาย โดยเห็ดระโงก เห็ดตะไคร้เห็ดเผาะ ชาวบ้านจะนำมาแบ่งขายเป็นจาน ขาย2ขนาด จานละ 50 บาทถึง 100 บาท ตามประเภทของเห็ดที่เก็บมาขายในแต่ละวันนะคะ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวไม่ต่ำกว่าวันละ 500 ถึง 1,000 บาทค่ะ ด้านนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ท่านได้ฝากเตือนประชาชนในการรับประทานเห็ดป่าช่วงฤดูฝนให้ปลอดภัย ซึ่งอาจมีเห็ดพิษที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเห็ดที่กินได้หลายชนิด และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นการเก็บเห็ดเพื่อนำมาบริโภค ต้องทราบถึงแหล่งที่มาว่าเก็บมาจากที่ใด ผู้เก็บต้องมีประสบการณ์ในการเก็บเห็ด หากไม่แน่ใจว่ารับประทานได้หรือไม่ ก็ไม่ควรรับประทานนะคะสำหรับการแก้ไขเมื่อรับประทานเห็ดพิษ หรือเมื่อมีอาการผิดปกติ เช่น คลื่นไส้ วิงเวียน มึนเมา แน่นหน้าอก ตาพร่า เหงื่อออกมากให้รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ และการบรรเทาอาการก่อนด้วยการทำให้อาเจียนออกมาให้มากที่สุดค่ะ